โอ้โห กล่องใหญ่จังเลย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ข้างใน ติงรีบเปิดฝาเร็วเข้า อะไรกันเนี่ย มันคือน้ำพุช็อกโกแลต หมายความว่าได้เวลาเริ่ม challenge น้ำพุช็อกโกแลตกันแล้ว ไปดูตอนใหม่ที่ช่องของเรา ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหม สุดยอด มาดูกัน โอ้โห ฉันได้อมยิ้มสีรุ้ง เจ๋งจังเลย ฉันชอบอมยิ้มแบบนี้มากๆ มันสวยแล้วก็อร่อยจริงๆ อืม ชอบจังเลย เธอคิดว่าไงล่ะเวนส์เดย์ น่าขยะแขยงอ่ะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยนะ เอาล่ะจุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ว้าว ดูน่าอร่อย อืม อร่อยเกินบรรยาย ช็อกโกแลตกับอมยิ้มเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆเลย ทีนี้ก็จุ่มลงไปให้ทั่ว แล้วก็มาเลียให้หมดทุกวง ยำยำยำ เวนส์เดย์อย่าเพิ่งเบื่อสิ เปิดฝาของเธอได้แล้ว มาดูกัน พริกสีดำ อืม ฉันชอบสีนะ งั้นก็มาลองกินกับช็อกโกแลตกันดู มันอาจจะอร่อยก็ได้ ทีนี้กลิ่นน่ากินขึ้นเยอะเลย อืม ฉันว่ามันก็อร่อยดีนะ นี่ไง มาแล้ว ความเผ็ด อะไรกันเนี่ย น้ำมันไฟแรงมาก ว้าว ฉันชอบจังเลย ฉันอยากกินทั้งหมดในครั้งเดียว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็มากินกัน เออใช่ ทีนี้จะกินให้หมดทุกอัน ฉันชอบจริงๆนะ เวนสเดย์เธอดูเหมือนมังกรพ่นไฟเลยอะ ใช่แล้ว ฉันคือมังกรจริงๆ เอาไม่นะ ไม่เอามิวของฉัน เวนสเดย์เธอละลายขนมของฉันหมดเลย ติง นับนะ เราจะเปิดฝาพร้อมกันหลังจากสาม โอ้โห ฉันได้ไข่สีรุ้ง เจ๋งจัง ดูสดใสแล้วก็สวยมากๆ ส่วนฉันได้เบอร์เกอร์สุดโหด ใช่แล้วจานนี้เหมาะกับฉันมาก อยากลองเร็วๆแล้วล่ะ ดูน่ากินเกินบรรยาย จ้องอะไรอยู่ล่ะ กินไข่ได้แล้วนะ ต้องอย่างนี้สิ ไม่คิดเลยว่าเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตจะอร่อยขนาดนี้ สุดยอด Enid ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าจ้อง กินได้แล้ว นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยเกินบรรยาย ใช่ฉันไม่ได้มองเลยนะ อะไรเบอร์เกอร์เหรอ งั้นมาลองไข่กันดีกว่า มันมีสีรุ้งด้วยนะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกันแบบนี้ให้ทั่ว ให้ตายมันดูน่าสงสัยจัง โอ้ไม่นะ มันคือไข่ดิบจริงๆอะ
Oh no!
ฉันไม่ชอบมันเลยจะไม่กินแล้ว โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ก่อนอื่น ก็ตอกไข่ทั้งหมดใส่ชาม และจากนั้นก็ราดช็อกโกแลตใส่ชาม เอาล่ะอีกแค่ไม่กี่ใบแล้ว และฟองสุดท้าย ตอนนี้ก็ราดช็อกโกแลตได้ มันจะได้ดูน่ากินยิ่งขึ้นไม่ใช่น้ำไข่แบบนี้แต่จะเป็นค็อกเทลช็อกโกแลตใสๆ ให้ตายยังดูไม่น่ากินอยู่ดีอ่ะ ก็ได้เป็นไงเป็นกันมาลอง แม่จ๋านี่มันแย่มาก เวนเซฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ฉันเก็บมันไม่ไหวแล้วโทษที สายรุ้งเหรอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่เลวร้ายขนาดนี้มาก่อนเลย Enid เธอเป็นยังไงบ้างฉันไม่ไหวแล้ว หวังว่าเธอจะลุกขึ้นได้นะ
Hey!
Wednesday มาตัดสินกันใครจะเปิดฝาก่อนเป่ายิงฉุบไหม เจ๋ง ฉันชนะ มาดูกัน ว้าวมันคือนาโชสีรุ้ง วิเศษไปเลย อยากรู้จังว่าข้างในจะเป็นหน้าตายังไงนะ อะไรกันเนี่ยปุ่มเหรอดูน่าสนใจ ลองคลิกดูสิ โอ้ฉันติดตามช่องแล้ว อย่าลืมกดกันด้วยนะ และก็กระดิ่งก็สำคัญมาก ทีนี้ก็มาลองนาโชกันเถอะ เวนเซ่อยากกินไหม
What?
ไม่เหรอก็ได้ฉันกินเองทั้งหมด ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อไม่กินกับช็อกโกแลต อืมอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ด่วนๆว้าวมีนาโชต้องมากมายแล้วก็หลายสีด้วย ต้องรีบกินให้หมดแล้ว มันสดใสจนเจ็บตาเลย มาเปิดฝาของฉันดีกว่า ปลาหมึกสีดำ มันดูแย่มากถึงจะเป็นสีดำก็ตาม จะจุ่มลงไปในน้ำพุได้ยังไงเนี่ย Enid มีไอเดียไหมไม่มีอ่ะ งั้นก็จุ่มหนวดลงไปข้างบนแล้วกัน ใช่แล้วสำเร็จ ทีนี้ก็มาลองกัน หวังว่ากินกับช็อกโกแลตจะอร่อยนะ ฉันว่ามันเหมือนยางชัดๆเหมือนกัดรองเท้าแตะเลย Enid หยุดหัวเราะได้แล้ว ฉันแค่พยายามกินปลาหมึกยักษ์นะ เฮ้ย เว สเตย์เธอทำอะไรลงไปเนี่ย มีปลาหมึกยักษ์อยู่บนหัวของฉันนะ อ้า น่ากลัว มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้โห มันคือเค้กสายรุ้งน่าทึ่งจริงๆ โอ้ ส่วนฉันได้ชีสสีดำ ดูเหมือนมันจะเสียแล้ว เอ้ย แต่เค้กของเธอดูแย่กว่าอีก งั้นฉันจะลองเป็นคนแรก เค้กของฉันน่ากินและก็อร่อยมากๆ โอ้ใช่ สุดยอดไปเลยอะ ฉันอยากลองกับช็อกโกแลตเร็วๆแล้ว จุ่มลงไปในน้ำพุแล้วก็กินกัน โอ้ใช่ ช็อกโกแลตไหลเยอะมานี่เลย อืม มันอร่อยมากๆจนฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังลอยอยู่ในมันก้อนเมฆมัชเมลโล่แสนนุ่มนวล ฉันมีความสุข ฉันกำลังล่องลอย เหมือนในความฝันนะ ฉันอยากอยู่ที่นาน
Oh, man!
ๆ ฉันรอจนเหนื่อยแล้วนะ Enid อะไรอะ
What?
ไม่ ไม่นะ ฉันกำลังหลอน โอ๊ยโอ้ฉันตื่นจากฝันแล้ว กินเค้กต่อดีกว่า เธอกินไปได้ไงสีมันสดใสมาก เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว เวนสเดย์ตาเธอ ในที่สุด ชีสนี้ดูน่าสนใจนะ ต้องลองกับช็อกโกแลตเหมือนกัน มันดูดีมาก อืม ก็ไม่เลว ฉันคาดหวังสิ่งที่เลวร้ายที่สุด แต่มันกลับอร่อยด้วยซ้ำ
Oh.
โอ้ยเวนสเดย์กินได้ยังไงเนี่ย
Oh, man!
เธอไม่ยอมรีบกิน ฉันก็ไม่ต้องรีบกินเหมือนกันชีสเนี่ย เอาล่ะ เหลืออีกนิดเดียวแล้ว เออเย้ตีมือกันหน่อยเพื่อน
Forget it.
หรือว่าไม่ก็ได้ อยากรู้จังว่าครั้งนี้มีอะไรอยู่ใต้ฝานะ แม่จ๋า ไม่จริงอะ มันคือแมลงสาบ ไม่นะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ส่วนฉันได้โดนัทสีรุ้ง มันดูน่ากินมาก ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้ ส่วนเธอกินแมลงสาบไปนะ อะไรอีนิด เธออยากเปลี่ยนเหรอ แน่นอนว่าไม่ ฉันจะกินโดนัทเองทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย อย่ารบกวนนะอีนิด แต่ถ้าเป็นสีดำจะดูน่ากินกว่าเยอะเลย เอาล่ะ แต่ยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยังดูดีขึ้นนะ มาลองกัน
Cool.
ใช่แล้ว อร่อยขึ้นหนึ่งร้อยเท่าเลย จะขอให้แบ่งหรออีนิดไม่มีทางหรอกนะ เธอทำได้แค่นั่งดูฉันกินนะ โดนัทที่สดใสและก็อร่อยแบบนี้ ของโปรดเธอเลยใช่ไหมล่ะ โอ้เวนสเดย์กินได้น่าอร่อยจริงๆโดนัทมันอร่อยเกินบรรยายฉันก็อยากลอง ไม่มีทางหรอกอีนิด เธอได้แมลงสาบส่วนฉันได้โดนัท นี่คือกฎของ challenge เราต้องทำตามกฎด้วยนะ โอ้ใช่อร่อยจนต้องเลียนิ้ว ตาเธอแล้ว ได้เวลากินแมลงสาบเสียบไม้ โอ้ไม่นะฉันไม่อยากลองสิ่งนี้เลย มันดูน่าสยองไม่อยากดูด้วยซ้ำเลิกเสียเวลาแล้วกินได้แล้ว แม่จ๋า มันยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย แล้วหลาย ก็ได้ก็ได้จุ่มลงไปในช็อกโกแลต บางทีมันอาจดูดีขึ้นก็ได้นะ ฉันดูไม่ได้จริงๆอะ พวกมันน่ารังเกียจ เออ ฉันกินไม่ไหวแล้ว เวนสเดย์ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันกินจริงๆอะ เก่งมากอีนิด เวนสเดย์มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นคนต่อไป และในของฉันก็เลือกเธอเริ่มเลย โอ้ หอยทากสีดำ โอ้ยแย่ที่สุด อย่ารบกวนนะอีนิด ฉันกำลังรวบรวมสติเพื่อลองสิ่งนี้อยู่ ฉันได้เตรียมส้อมพิเศษไว้แล้วด้วย ใช่ฉันมันเจาะลงไปแบบนี้ แต่เปลือกมันแข็งเกินไปแป๊บนึงนะฉันรู้จะช่วยเธอได้ไง ในกระเป๋าของฉันมีของแน่ๆ โอ้หวี แล้วมันอยู่ไหนนะ เจอแล้วอยู่นี่ไงใช้คีบหอยได้นะ มันดูแย่มากไม่เห็นน่ารักเลย
Oh
ช่างเถอะใช้ก็ได้ โอ้ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาดื่มชากันดีกว่า โอ้ย ใครโยนหอยทากมาใส่แก้วคูเนี่ย มันมาจากไหนไม่ใครอยู่ใกล้ด้วยแปลกจัง
Hmm.
ต้องลองอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะ ครั้งนี้อาจจะได้ผลฉันหยิบขึ้นมาได้แล้ว โอ๊ย โทษทีอินิดไม่ได้ตั้งใจนะ มาลองอีกครั้ง ใช่หยิบขึ้นมาได้แล้ว ทีนี้ก็ใช้ส้อมหยิบเนื้อออกมา มันดูน่าขยะแขยงแน่นอน จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกันดีกว่า แล้วก็ลอง เลวร้าย ฉันไม่ชอบเลย แต่ฉันต้องกินให้หมด ตามกฎของ challenge เหลืออีกนิดเดียวแล้ว อีนิดตาเธอแล้วรีบกินเร็ว มาดูกัน โอ้โหฉันได้บะหมี่สายรุ้ง เจ๋งไปเลยอะแถมยังเป็นเยลลี่ด้วย มั่นใจมันต้องอร่อยเกินบรรยาย คีบขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาลองกัน อืม ต้องอย่างนี้สิฉันต้องการ ต้องกินกับช็อกโกแลตด้วย ตอนนี้แหละจุ่มลงไปเลยเยอะๆ ดูสิน่ากินแค่ไหน ยิ่งกินเข้ากับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยอะ เอาล่ะไม่ต้องการตะเกียบแล้ว เอาไปลองในน้ำพุเลยดีกว่าจะได้ช็อกโกแลตฉ่ำๆแบบนี้แหละยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ
Cool.
สุดยอดทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ลองได้ อือหืออร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคิดว่าฉันกินหมดแล้วล่ะ Enid เธอเลอะเทอะไปหมดแล้ว เต็มหน้าเลย โอ้จริงด้วยเจ๋งอ่ะ ฝันร้ายชัดๆดูหน้าขยะแขยง ฉันและเธอได้ฝาใหม่ใครจะเปิดก่อนล่ะเธอหรือฉัน ฉันเหรอสุดยอด โอ้โหดูสิสดใสแค่ไหนฉันได้เค้กป๊อป มันสวยมากๆเลย ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต อืม อร่อยอ่ะ ใช่แล้วพอกินกับช็อกโกแลตก็อร่อยขึ้นเป็นร้อยเท่า ฉันอยากกินมากกว่านี้สองอันพร้อมกันเลยต้องเจ๋งแน่ๆ โอ้ดูนี่สิน่ากินมาก อ้าว
Really?
Wednesday เปิดฝาได้แล้วล่ะ ต้องอย่างนี้สิมันคือไอศครีมโคน แถมยังเป็นรูปหัวกะโหลกด้วยสุดยอด ฉันชอบแบบนี้มากๆมันต้องอร่อยแน่ๆตอนนี้ก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตก่อน และฉันจะได้ของหวานที่อร่อยที่สุดในโลก บอกฉันได้ในคอมเมนต์นะ ว่าเธออยากลองไอศครีมแบบนี้ไหม เออใช่ บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมาก Wednesday แบ่งเหรอไม่มีทาง เออก็ได้ฉันมีเค้กป๊อปของตัวเองเหมือนกันมันสวยมากๆและนี่คือขนมหวานที่ฉันชอบที่สุดเลย เค้กป๊อปแบบนั้นเทียบกับไอศครีมกับช็อกโกแลตไม่ได้หรอกนะอะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ อืมฉันมีไอเดียแล้วล่ะ เติมช็อกโกแลตให้เต็มในโคนได้ดื่มมันเยอะๆ
Amen.
เออใช่ไอเดียเจ๋งไปเลย ใช่แล้วเห็นด้วย